กันด้วยนะครับพบกับผมครับ Koonbeembeem Channel นะครับวันนี้ครับผมเราจะมาเล่นเกม slither.io นะฮะเราจะเล่นแบบ play ออนไลน์นะซึ่ง เราจะเล่นแบบ like be noob อะก็คือแบบ กากอะเรียนกากอะเรากากอยู่แล้วเราไม่ต้องคิดมาก ดูครับเรากากอ้าวเฮ้ยกากจริงปะเนี่ย <laughs> อ้าวเฮ้ยกินฟรี ไปเรื่อยๆครับผม เรียบร้อย ใช่ผมลืมบอกครับเสียงมันจะไม่ตรงกับการเล่นนะก็คือแบบ บางทีมันก็อาจจะมีปัญหานะก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเสียงมันจะไม่ตรงกับเวลาเล่นเดีย ไปเรื่อยๆครับผม The Duck The Duck รู้สึกว่าเน็ตเขาจะดีนะฮะ The Duck เนี่ย คุณ The Duck คุณใช้เน็ตอะไรครับ TOT Y ใช่ละ ม้วนตัวซะเป็นเขาเรียกว่า นะฮะ เก่งเหรอ ว้าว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  the fuck <laughs> เอาไปกดเล่นบอทอีกเอาค้างเลยเฮ้ย เอาเฮ้ยค้างเลยเข้าไปก่อน <laughs> เล่นได้ไม่เท่าไหร่ก็ตายหาละ เข้าใหม่ คราวนี้ไม่ได้เขียนชื่ออีกเยี่ยมจริงๆเน็ตที่บ้านค่อนข้างกากนะฮะ ก็นะ เราจะเดี๋ยวไม่นานนะฮะเราอาจจะได้เปลี่ยนเครื่องไปแคสอีกเครื่องหนึ่ง ก็ไม่ต้องตกใจนะว่าหน้าผมหายไปไหนเนาะ โอเค เฮ้ยอาหารวี ใจเฉียวก็เนี่ย ชั่วร้าย โอเคฮะตานี้ตายแล้วเลิกอัดคลิปเลยปะวะ คลิปสัก4 นาทีกำลังพอดีเพราะว่ามันลงเร็วฮะคนอื่นก็จะได้ดูเร็วๆ เดี๋ยวอาจจะมี part 2โอเค ได้ครั้งที่3แน่นอนครั้ง มาเราเขียนชื่อเราบุกครั้งเหอะ ไปไม่เคยลองเลย ไป ถามว่าบางคนนะฮะอาจจะถามว่าทำไมผมชอบใช้ skin นี้นะเพราะว่าผมชอบเป็น Arcade Go ผม เป็น skin ของ Arcade Go แล้วสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะตัวย่อเขาคือ AG นะ ไปดูได้ครับผม เดี๋ยวตอนนี้มันเป็นอะไรที่ โอเคเชิญเฮ้อ My food what the heck ไอ้นี่ก็ขยันแหลกจุงเบยโอเค ไปดูก่อนกี่นาที2อยู่เลยไม่ได้อย่างงี้4 นาทีกำลังพอดี โฆษณาก็ขยันมาจังเลย โอเคฮะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยว ถามว่าเอาชีวิตรอดไหมครับ EP 2 เมื่อไหร่จะมานะฮะ ไม่ต้องคิดมากครับ ขี้เกียจลงเฉยๆอัดเสร็จแล้วนะฮะ ยัง จริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูเอาก็ได้ อัดเสร็จตั้งนานแล้วอะแต่ขี้เกียจลงเพราะมันนานไง กูละคิดหนัก โฆษณาก็ขยันมา เยี่ยมจริง สองครั้งตายไหมเนี่ยสองครั้งของเรา เยี่ยมจริงๆ อะไรมันจะเยี่ยมขนาดนี้ The Flash I am เฮ้ย โอ้โห โอ้ย มันต้องใช้ชื่อนี้ละ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ชื่อนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น Reaper Die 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 เฮ้ย ให้ผม พอคลิปนี้จบละ หัวร้อนเกมมิ่ง <laughs> นะฮะ ก็ถามว่าทำไมผมไม่เล่นต่ออีกสักตา เพิ่ง4 นาทีเองนะฮะ เนื่องจาก ตอนนี้ผมแบตผมก็จะหมดถึงผมจะชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยนะฮะ แบตเสื่อมไปแล้วครับผม ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เป็นไง คลิปนี้สั้นแต่โคตรได้ใจความอ่ะ ไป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 